จะเกิดอะไรขึ้นถ้านาโต้โจมตีรัสเซีย หลังจากที่รัสเซียเคลื่อนไหวในโปแลนด์และภูมิภาคบอลติก นาโต้ได้เปิดฉากโจมตีกองกำลังรัสเซียอย่างไม่ทันตั้งตัว ตามแนวชายแดนของยูเครนเข้าสู่เบลารุส ขีปนาวุธและเครื่องบินทั่วท้องฟ้ายุโรปเป็นสัญญาณเริ่มต้นของมหาสงคราม รัสเซียได้ตอบโต้ทันทีด้วยการโจมตีไฮเปอร์โซนิก เป้าหมายทางทหารสำคัญของนาโต้ สหรัฐส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดและเรือรบจำนวนมากเต็มมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ ขณะที่กองกำลังพื้นดินของนาโต้รุกไปทางตะวันออก ยุโรปตะวันออกจากโรมานถึงบอลติกกลายเป็นแนวหน้า สุดดุเดือดเรือรบนาโต้ปรากฏตัวในทะเลบอลติกและทะเลดำสร้างแรงกดดันทางยุทธศาสตร์อย่างหนักให้รัสเซีย ความตึงเครียดทวีความรุนแรงมากขึ้นเมื่อการโจมตีการรวมพลังของนาโต้สร้างความเสียหายอย่างหนักให้รัสเซีย จนบังคับให้มอสโกต้องใช้ท่าไม้ตายสุดโหด รัสเซียเปิดระบบเดดแฮนด์ดาวเทียมเล็งตำแหน่งทั่วท้องฟ้านาโต้และหายนะนิวเคลียร์ก็ได้เริ่มต้น